โอเคก็สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เจอกับกันกับพวกเฮาสองคนคือเก่า เขียวปากห้วย
กำลังสิออกไป
เอสายฟรี
ล่าเขียดเนาะ
<laughs> กำลังสิไปไต่เขียด
บ่ฮู้ ว่าสิเหี่ยวคือรอบก่อนหรือบ่ อาจสิมันก็ได้
อาจสิมันกว่านี้เนาะ อาจสิมันกว่ามังกร บรรยากาศทุกคน
ลองเบิ่ง
มืดแหน่จักหน่อย
บรรยากาศเพราะว่ามัน
ฝนตกเบิดมื้อเนาะมื้อนี้ มันก็เยื่องโคมให้มันเห็นหน้าขึ้นดิ
มันสิเห็นแต่โคมหรือหนาว
<laughs> สัตว์เอ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาไปไต่เขียดกันว่ามื้อนี้มันสิหมานกว่ามื้อนั้นบ่ โอเค เดี๋ยวไปกัน Let's go. เสร็จแล้ว นี่ เขียดทุกคน เขียด เขียด เป็นอะไรยังไงแบบ โอ้โห แบบบ้านๆ ทุกคน นั่นดิ เจออีกแล้วทุกคน นี่ เขียดทุกคน โอ้โห นี่ ปั๊บเข้าให้ โอ้ โอ้ย ถ่ายยากแท้วะ โอเค นี่ทุกคน แบบอะไรยังไงแบบ โอ้โห แท้วะ นี่ เอาลงที่เลย นี่ ทุกคน วิถีชาวบ้าน ชาวบ้านนะทุกคน โอเค โอ้ย เดี๋ยวเราไปกันต่อ เบิ่งแสงไฟทุกคน โอ้ สมบูรณ์บ้าน โอ้ แสงไฟโคตรหลาย ไปกันต่อทุกคน นี่เขียด นี่ทุกคน เจอแล้ว ไต่งอมๆ ทุกคน นี่ นี่ อีกแล้วทุกคน นี่ จับหนักเท่า ไปสับ ไปสับ ไปสับทุกคน โอ้โห ไปเฉยเลย ล่า ต้องล่า ไปแล้ว ไปแล้ว ยุบ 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 จอด จอด ไปใส่บัดนี้ นี่ทุกคน เจออีกแล้ว เจออีกแล้วทุกคน เจออีกแล้ว ເພາະວ່າວັນເສົາຕອນທ່ຽງຕອນເວັນເນາະທຸກຄົນ ແບບຝົນຕົກເບິດມື້ນະມື້ນີ້. ນີ້ ຕົກກາງຄືນມາຂຽດມັນຊິອອກ. ໄດ້ ຫັກຂາມັນກ່ອນ. ອຶບ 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 ນີ້ ຕໍ່ เจออีกแล้วทุกคน ຕ້ອງໄປໄກເລີຍທຸກຄົນ ແບບ <coughs> ຍ່າງແບບເຈາະໆ ມໍ່ໆ ກໍພໍ. ເສຍລະ ໂດດໜີຈ່ອຍ. <laughs> ຖ່າຍວິດີໂອ ຖ່າຍວິດີໂອ. <laughs> ໄດ້ບໍ່ອຸ່ນ? ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ບໍ່ເຫັນສັບ ນີ້ເດ້. ໂອ້ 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 ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ຂຽດໂມະ ຂຽດໂມະ. ຖ່າຍວິດີໂອ ນີ້ທຸກຄົນ ເອົາ ຍັງເຍອະ ຍັງເยอะທຸກຄົນ ຂຽດໂມະ. ນີ້ ຕ້ອງຫັກຂາມັນນະທຸກຄົນ ແບບມັນບໍ່ຫັກຂາມັນຊິໄປ.
มาโดนบ่
เขียดตะวัน
สิได้ ปล่อยมันลงมันเก็บเอาไว้คักเบิ่ง เด้เพื่อนๆ ก็ได้บ่น้อยบ่หลายอันนี้กำลังมาได้นี่คันว่ามาเฮิงกว่านี้แฮงไล่หลายกว่านี้ แม่นตะวะ เอ้า
ไปใส่ จะเราไปใส่ อันนี้เหรอ
มันบ่แม่น เอาไป
แล้วอยู่ใส่
ห่วงห้ามตีวะ บ่ว่ากับเดช โอ้ถามกูอยู่กินอยู่บ่เหล่ากูว่าอุ้ย เมามาแล้วจังมาเนี่ยกูว่า จังว่าบ่จกออกมา มึงคิดว่ามันก็บ่กวนมานำกันสิบ่ถือมาเป็นไปได้บ่
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะทุกคนอะไรยังไงแบบโอ้โหโคตรตึงทุกคน อะไรยังไงที่บอกไม่ถูกนะทุกคนอะไรยังไงแบบโอ้โห กบกัน นี่ทุกคนอะไรยังไงเนี่ย นี่ บ่เห็นสับ
เห็น
นี่ไงทุกคน
โอ้ได้หลายเติบอยู่เนาะ
ฮะได้กบนี่กบ
ใส่จง
นี่
โอ้ได้บักเอฟโน้ได้บักเอฟนำพร้อม
โอ้ทุกคนอะไรยังไงเป็นแบบว่าโอ้โหทุกคน สุดยอดไปเลย
รอบถือว่ามารอบนี้บ่เสียหลักคือรอบมังกรเนาะ
นี่ไงทุกคนอะไรยังไงแบบเห็นบ่
เห็นอยู่ บ่หมู่ถึงหยังดอกกูหยังก็
ยังมันคือหลังตาบวะ โอ้แม่นทุ่งยางฮะ นี่
บ่พลาดรอบนี้
อะไรยังไงที่แบบว่าโอ้โหทุกคน ตึงจัดนะทุกคน ตึง
โคตรตึง นี่แหละวิชาหากิน แบบบ้านนอก
แบบบ้านนอกพวกบ้านนอก
พวกบ้านนอก
เนี่ยพวกบ้านนอก โอเคทุกคน นะก็ถือว่ามื้อนี้หมานเติบอยู่เนาะ ก็มีเขียดแน่กบแน่ <laughs> มากับสายฟรีคนเก่าคนเดิมเจอกับเราคือเก่าสองคนคือเก่าเนาะทุกคน สำหรับมื้อนี้ ยังไม่ตีไฟหัวหน้า <laughs> ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากติดตามตอนต่อไปเนาะทุกคนว่าเฮาสิเอาเขียด ไปเฮ็ดเมนูหยังติดตามคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจ มีหยังให้กดกดไปโลดนะเนาะกระถืบไลค์กระถืบหยังเลยแค่เห็นหน้าจะสิกระถืบบ่พอโอเคสำหรับวันนี้ Goodbye see you again รับฝันดีทุกคน จะไปก่อนกับสายฟรี
ทุกคน
บ๊ายบายทุกคน <laughs> โอเคเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้